ก็ได้พึ่งลูกชายกูทำอะไรวันนี้จังอยู่บ้านฮันเออไม่ทำไรพุทธลูกชายมึงเออมันจอบรถแตงฮะลูกบ้าควรจอบรถแตงมึงบอกแต่ดูนี่คนตกแรงเลยอย่ารถตาแตงแต่โอ้มโจน้ำไม่ได้ นี่รถแตงนี่ไม่ใช่รถน้ำแตง รถแตงเพื่อเจอรถมาทำให้เนียน มึงเข้าใจไหมป้ามาแตงติดเครื่องเครื่องมัวมาพูดเตือนหมด คิดว่ายามันจอกฮันเออคิดว่ายามันจอกฮันเออพูดวันเตียงเตรียม พูดเพลงร็อกมาตึงเตือนแล้วไม่รู้เพลงอะไรของเด็กแค่ยกกูกว่างไม่ตกมาตึงร้องอะไร
เธออยู่ที่ไหนเธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนเธอรักฉันไหมฉันรักที่เธอฉันเปิดรับฟัง
อยากได้เธอได้มาเคียงข้างอยากได้ดอกดาวจะดีคนนั้นกับฉันหรือเปล่าซาไปเอาไว้เอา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  มึงว่านกเขากินข้าวอยู่ในกรงจักกี้ข้าวพลีดเลย เพื่อตกใจเพลงร็อกลูกเบาคู จักไต มึงว่ามันเปิดจนนกเขาร้องนักกู นักกู นกลงว่าบวิดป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 ิดบวิด มึงว่าเตือนแม็กอันเออเตะตำพลือ จะเพลงอะไรของ แอมแปลกแปลกทำไมนี่เนื้ออาจารย์มาไม้ไอ้นั่นก็เรียกว่าดนตรี ดนตรีเปล่าเอาโดยความมันอ่านดูโอ้แต่ความมันกันความหวานความหวานไม่โอ้แต่ความมันกัน
แม่เอ้ยแม่ไม่มีเรื่องมาในวันนี้นางว่าเลยแต่ห้องฝ่ายไม่เข้าแก่ทั้งตัวทั้งจัดเลยไม่โดนที่วันนี้เป็นวันเป็นได้แต่กูไม่หนักเลยแม่เอ้ยแม่ซ้ำปัญหาคนเก่งไม่ได้เรื่องอะไร วันไม่ได้นอนเพราะมีตายโอ้แม่กู ตั้งแต่อ่าน
ร้อยพร้อมจังเลยนะ ตัวเดียวเต่าเข้านำกลาง
ใจเราเรือมาใจเรา
แล้วเราบ้านมั่งนะลูก
รำคาญ รู้จักวันมั้งไอ้ตาทำไรอย่าเป็นแรง แม่เอ้ยแม่กาเติมโลกี่ปีแล้วมึงไม่เจรวยโยบเลยกินมึงไม่เจเคยช่วยเชียกูแต่มันตายโอ้ยวันวันไม่ได้หนังได้นอนไม่เคยได้บึงบารมีพวกทีนึงเราตายโอ้ยเป็นหน้าที่เมียกาเติมโลปีปีไม่ใช่อีเปียกาน้ำป่าไฟไม่ใช่เคยช่วยเรื่องแรกเป็นเนี่ยมันจะโยแต่ไม่ได้
ว่าป้าไม่เว้นวักเลย
ห้ามกันไม่ทำในวันวันตาเต็มโมงกูรำคาญนักนะ แม่เอ้ย
เลิกกันได้
อีไปไหนล่ะ
ผมไปทำงานนะเก็บตังค์ให้น้องไปใช้
ก็ไปแล้วไปว่าอะไรเราไปเลย
ร้อยเมียเราบอกว่าเออสวยจังวันนี้เตรียมไปกินสันการานั่นโอ้
ซันคราซันคราหากคุณโทรมาในภายในสิบนาทีนี้เราแถมซันครีซึ่งเป็นน้องของซันคราให้หนึ่งขวดมูลค่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาททีวีเล็กขอเสนอคุณจัดส่งทั่วประเทศ
ใจใกล้ๆไรเดี๋ยวซื้อไป ร้อยแบบกู กินสันคารา กินตับปลีรอ
ใช่มันกูกินได้ถึงนะ
ตึงตึงจริงนะแต่ว่าแต่แรกยัดร่องกำได้ยินวังนี้ทิพกำก็ไม่ค้านแล้วไปตึงอยู่ติ๋ว กูตู้สันคารา แข็งนักหน้า
ไอ้ทำได้มันกูกินได้กูไม่ใช่กูก็เบียร์แม่มาสักบาทเลยกูทำได้ตังเปเบียร์กูสองกูไม่ใช่เคยพึ่งพาใครได้เลยแม่ได้พูดที่ไม่เคยได้รู้บารมีเป็นไรมันจะเกี่ยวกันมันจะจะมองไม่มองจะกลับมาในบ้าน ไม่ต้องมาเองไหม
ตำพอได้แก่ตายเนี่ยกูเตรียมได้เป็นอสมนั่นแหละโอ้ เออตั้งแต่ได้เดือนอกรอยกับเราไม่นอนแก่ อสม โยมาจากไหนก็ฉีดยาแมว ฉีดก็ไม่ใจฉีดเองอะ